เมื่อใดที่ใจ อ่อนแอ อย่ายอมแพ้แม้จะต้องเสียน้ำตา ยื่นมือส่งมาหาฉัน จะแบ่งปันกำลังใจ โบกโบยบินไปในนภา ด้วยศรัทธาแล้วมุ่งไปยังจุดหมาย ฝ่าฟันพยันตราย ขอเป็นปีกให้เธอ
และท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย วันเสาร์ แห่งภาควิสาขบูชา เป็นครั้งที่12ในวันนี้นั่น อาตมาก็ยังคงกล่าว เรื่องอะไรเป็นอะไร ต่อไปตามเดิม ส่วนในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับมนุษย์ <coughs> นั่นคืออะไร อาตมาเชื่อว่าสิ่ง ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั่นคงเป็นที่สนใจ ของท่านทั้งหลายอยู่ แม้ที่สุดแต่ที่ยังเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา คนสนใจในเรื่องสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ โดยรู้สึกตัว โดยความต้องการที่จะทราบจริงๆก็มี และสนใจชนิดที่ไม่ได้ ตั้งอกตั้งใจอะไรก็มี คือเขาคิดเอาเอง เมื่อจะดูโดยสรุปแล้วเราก็จะ เห็นได้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั้น อาจจะกล่าวได้เป็นสองขั้ว คือตามที่เรารู้สึกเอาเองว่าเป็นอย่างไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือตามที่ ระบบ ของ ศาสนา ต่างๆได้บัญญัติไว้ ตลอดจนถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถ่ายทอดออกมาจากศาสนานั้น ขอให้ตั้งใจทำความเข้าใจในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ เพราะถ้ามนุษย์ไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่มนุษย์ควรจะได้รับ นั่นก็คือความไม่เป็นมนุษย์นั่นเอง ในทางศาสนาเขาเรียกว่าเสียทีที่เกิดมา เป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ทั้งที่มีศาสนาบอกให้เขาก็ยังไม่รู้จัก และเขาก็จะถือเสียว่าเป็นสิ่งที่รู้เอาเองได้ ข้อนี้ก็มีอยู่จริง ขอให้ทุกคนสังเกตดูจิตใจของตัวเอง ซึ่ง ได้ยึดเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นยอดสุด ของสิ่งที่ปรารถนาเรียกว่ายอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียก ข้อนี้เป็นธรรมดา ที่ว่าทุกคนจะมีความรู้สึกคิดนึก จนมีความรู้สึกคิดนึกเป็นของตนโดยเฉพาะ เป็นทิฏฐิความคิดความเห็นความเชื่อความยึดมั่นถือมั่น ของบุคคลนั้นไปเลย ทุกคนจึงมีความคิดเป็นของตัวเองว่า อะไรดีที่สุด แม้จะไม่ได้พูดออกมาให้คนอื่นได้ยินก็เก็บไว้ในใจ ก็ยึดมั่นถือมั่น จนถึงกับมีเรื่องมีราว มันได้เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั้น เป็นไปในทางเสีย มากกว่าที่จะเป็นไปในทางดี ขอให้ฟังดูให้ดีๆว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะมีอยู่เป็นสองชนิดอย่างนี้ คือตามที่เขารู้สึกเอาเอง และตามที่ระบบ ของศาสนาบัญญัติไว้ นี่ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูว่ามันเข้ากันได้หรืออย่างไร เราควรจะ ปรับปรุง ความรู้ความคิดนึกความรู้สึกอันนี้ อย่างไรหรือไม่ เราได้ทราบข่าว จาก การโฆษณาสื่อมวลชนอะไรต่างๆว่า คนกำลังมี ความคิดนึกของตนอย่างไร เมื่อไม่ได้อย่างใจก็มีการฆ่าฟันทำลายล้างชีวิตซึ่งกันและกัน อย่างว่าเด็กหญิงคนหนึ่งเมื่อไม่ได้ตามความต้องการของตน ก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งบ้านเรือนไปตามยถากรรม มันเพราะเขาเชื่อว่าไอ้ที่เขาว่าเขาดีที่สุดนั่นมันเป็นอย่างนั้น หรือว่าผู้ชาย ฆ่าบุตรภรรยาลูกตาดำๆของตนแล้วก็ฆ่าตัวเองตาย เขาก็ต้องมีอะไรตามความคิดนึกรู้สึกของเขาว่ามันดีที่สุด เมื่อไม่ได้แล้วก็ ตายเสียดีกว่า จึงมีการฆ่าตัวเองตายฆ่าผู้อื่นตายกระทั่งฆ่าบิดามารดาของตัวเองตายก็ยังเราไม่รู้สึกว่าอะไรดีที่สุด สำหรับมนุษย์ เยาวชนทั้งหลายขมักเขม้นในการศึกษาเล่าเรียน ก็ด้วยความรู้สึกว่าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัว